ครูค่ะจดคำศัพท์แล้วมันมีจดคำแปลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน Good morning. Good morning, class.
Teacher.
How are you today? How are you today?
Monday.
Huh?
พูดดัง
How are you today? แปลว่าอะไรคะ How are you?
Today is Monday.
คุณเป็นไง
คุณสบายดีไหม
คุณสบายดีไหม ไม่ได้ถามว่าวันอะไร เอาใหม่นะ เราทบทวนกันใหม่ เอาตอบใหม่นะคะ How are you today?
I'm fine, thank you.
I'm fine, thank you. And you?
I'm very well.
I'm fine.
I'm very well นะคะ นอกจากคำว่า I'm fine แล้วตอบคำอื่นได้ไหมคะ
I'm fine.
ได้ไหม ได้ไหมคะ
I'm fine too.
เออ I'm good, I'm great, I'm fresh, I'm okay พวกนี้ก็ได้นะคะ
อ่ะมันขาดอ่ะไม่ถูกเลย
วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องลอยกระทง Festival หรือแปลเป็นไทยว่า
กด
เทศกาลลอยกระทงครับ
เทศกาลวันลอยกระทงนะคะ จดวันที่เสร็จหรือยัง วันนี้วันอะไรเอ่ย
วันนี้วัน
What day is today? Today is
Monday.
Monday. How do you spell Monday? How do you spell it?
M
M
L
O
O N
N D A
D A Y.
Y Monday. วันจันทร์วันที่เท่าไหร่คะ What is the date?
8.
8 วันที่8ใช่ไหมคะ ห้อยอะไร วันที่8ห้อยอะไรเอ่ย เราทบทวนกันไปแล้วนะ
TH.
T H T H นะคะ What month is today? เดือนอะไรเอ่ย
November.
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 How do you spell November? How do you spell it? November.
พฤศจิกายน เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เออ มันชอบขึ้นอะไรวันนี้ วันนี้เน็ตแปลกๆนะ อ่ะโอเคนะคะอ่ะเสร็จแล้วเราจะเขียนไปพร้อมกันนะคะ คำศัพท์วันลอยกระทงนะคะ หัวข้อคำศัพท์วันลอยกระทง ให้เวลา อีก10นาที เป็น 11:48อ่ะ 11:50นะคะ อ่ะ จดตาม นะคะ เขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเท่ากับ แล้วก็คำแปล เท่ากับให้มันตรงกันนะคะ มันจะได้เป็นระเบียบสวยงาม เว้นห่างจากคำศัพท์มากลางๆหน้ากระดาษนักเรียนไม่ต้องไปเขียนกองกันแบบชิดเส้นนะ บริหารจัดการให้มันพอดีทำยังไงแล้วมันดู เห็นไหมอะ อะไรคะ คนมนุษย์อะ <laughs> ใคร ไม่เอาชื่อตัวเองอะลูก เอาชื่อตัวเองคุณปักจะได้เรียกชื่อถูกลูก ไม่ครูมองเห็นเป็นเหมือนแท็บเล็ตหรืออะไรสักอย่างอะลูก
ครูหนูมองไม่เห็นคำศัพท์อะค่ะ
อ้าวเหรอ นักเรียนคนอื่นเห็นไหม
ไม่เห็นค่ะ
เอาอีกแล้ว เห็นไหมคะ
เห็นได้
เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ
โอเค ใครเสร็จแล้วชูให้ครูปักดูเลยนะคะ
ใช้สมุดเล่มใหญ่หรือเล่มเล็กคะ
ฮะ อะไรนะคะ
ใช้สมุดเล่มใหญ่หรือเล่มเล็กคะ
เล่มใหญ่ค่ะ เล่มใหญ่ แต่ถ้าใครไม่มีเล่มใหญ่ก็เล่มเล็กก็ได้ ไม่เป็นไรนะ ถ้ามีเล่มใหญ่ก็เอาเล่มใหญ่ วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ตอนนี้55นาทีแล้วนะคะ เลยเวลาแล้วนะ มีใครยังไม่เสร็จอีกไหมคะ มีไหม
ผมค่ะ ผมค่ะ
หนูค่ะ
ผมฮะ ใครที่เสร็จลองเรามาช่วยเสร็จไม่เสร็จก็เราลองมาตอบคำถามนะก็จะถามเป็นภาษาอังกฤษ ข้อที่1 When is ลอยกระทง Festival แปลว่าอะไรคะ When is ลอยกระทง Festival When W
เทศกาลลอยกระทงครับ
ฮะ
งานลอยกระทงจัด
ลอยกระทงเทศกาลลอยกระทงเนี่ยจัดขึ้นเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนี่ยก็ตอบมาเป็นวันที่ on 19 of November ใช่ไหมคะ ถ้ามีวันที่ใช้ on เนาะต่อไปข้อ2 What do we need to make กระทง What do we need to make กระทง แปลว่าอะไรเอ่ย What do we need to make กระทง Make กระทงแปลว่าอะไรคะ Make M A K E make แปลว่าทำ
ทำกระทงค่ะ
What do we need we แปลว่าเรา
เราอะ
เดี๋ยวนะ ข้อ11
เราทำกระทง
ข้อ11แปลว่าตกแต่ง need แปลว่าต้องการนะคะคำว่าต้องการมีคำว่า want กับคำว่า need ใช่ไหม แต่มันใช้ต่างกัน ถ้าคำว่า want ต้องการก็คืออาจจะเป็นแค่ความคิดว่าเรามีความต้องการ เราอาจจะไม่ได้ในสิ่งนั้น แต่คำว่า need ก็คือต้องการแล้วเราต้องได้ด้วย อย่างเช่นเราต้องการอะไรอุปกรณ์อะไรมาทำกระทง ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์เราทำกระทงได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหมคะ เออ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำว่า need กับ want เนี่ยมันใช้ต่างกัน คำว่า want เราอาจจะบอกว่าโอ้ยเราอยากได้ I want new iPhone ใช่ไหม เราบอกว่าเราต้องการอยากจะได้ iPhone ใหม่ แต่ว่าเราต้องได้ไหม
ครูคะคำถามตะกี้อยู่ในใบงานใช่ไหมคะ
อ่ะใช่ ใช่ค่ะ อ่ะไม่ต้องหรอกตอบ ถ้าตอบครูปักได้ก็ไม่ต้องทำใบงาน ถ้าตอบก็ไม่ต้องทำใบงานเรื่องนี้ครูปักจะให้ทำอีกอย่างหนึ่งระบายสีนะถ้าเราตอบได้แสดงว่าเราเข้าใจครูปักก็จะไม่ต้องตอบคำถาม อ่ะเราต้องการอะไรบ้างในการทำกระทงคะเรียนคำศัพท์ไปแล้ว มีอะไรบ้าง
ใบตอง
ใบตอง
ใบตองใบตองภาษาอังกฤษคือคำว่า
Banana leaf.
Banana leaf นะคะ leaf ที่แปลว่าใบไม้ใช่ไหมคะ ใบกล้วยก็คือใบตอง มีอะไรอีก What else มีอะไรอีกไหม
ดอกไม้
Candle candle คืออะไรคะ candle
เทียน
เทียน โอเค มีอะไรอีกคะ
Flower ดอกไม้
อ๋อดอกไม้ อะไรอีกคะ
โลตัส
Lotus โลตัสไปเที่ยวโลตัส ไม่ใช่ โลตัสที่แปลว่าอะไร
ดอกบัวครับ
ดอกบัว มีอะไรอีก ธูปมีเทียนแล้วก็ต้องมีธูปไหมอ่ะ
มีค่ะ
Joss stick เหรอคะ
มีธูปภาษาอังกฤษคือ
Joss
Joss stick
แปลว่าธูป
Joss stick มีอะไรอีกคะ มีอะไรอีกหมดยัง
หมดแล้วเดี๋ยวใบตองดอกไม้
หลักๆก็ประมาณนี้ที่เหลือนักเรียนจะใส่อะไรก็อาจจะใส่เล็บใส่ผมตัดลงไปใส่ดอกไม้ไฟ firecracker firecracker ก็คือพลุหรือว่าดอกไม้ไฟนะคะ firework ก็ได้ อ่ะ มีอะไรอีก มีประมาณนี้ใช่ไหมคะ เวลาเราหมดแล้วเดี๋ยวนักเรียนจะต้องไปพักเที่ยงขอหลีกนิดนึง
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ